สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้เราก็มาตามข่าวเกี่ยวกับท่านทนายษิทธาเบี้ยบังเกิด ท่านทนายเดชาแล้วก็คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ นะครับสามท่านนี้ก็ กำลัง เป็นที่ สังเกตติดตามข่าวสารข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งกันของกลุ่มทนายความแล้วก็คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับวันนี้ก็ที่ศาลปราจีนบุรีก็มีการนัดฟังคำพิพากษาคดี ที่มีการหมิ่นประมาทกันโดยการโฆษณานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คุณทนายษิทธานี่เป็นจำเลย คุณอัจฉริยะนี่เป็น โจทก์ฟ้องคุณษิทธาเบี้ยบังเกิด ส่วนทนายเดชานี่ก็เป็นเพื่อนของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ วันนี้ทั้งวันนี่เราก็มาเจอเรื่องข่าวข่าวลวง ตอนผมผมก็ได้อ่านเหมือนกันนะครับผมก็ได้อ่านตอน เอ่อเขาบอกว่าทนายษิทธาเนี่ย โดนจำคุกสามเดือนโดยไม่รอลงอาญาผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ เอ๊ะมันจะเป็นตำนาน หรือเปล่าว่าทนายความนี่ เอ่อติดคุกเพราะทะแนะ ซึ่งก็รู้กันโดยทั่วไปนะครับในวงการเขาบอกว่า คุณอัจฉริยะนี่ถูกเรียกว่าทะแนะคุณอัจฉริยะก็เรียกตัวเองด้วยนะครับว่าเขากล่าวว่าผมเป็นทะแนะนะครับ ส่วนคุณเดชานี่ก็เป็นทนายความอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นที่กล่าวขวัญกันนะครับเป็น ในโลกโซเชียลว่าอย่างนั้นเถอะมีชื่อเสียงโด่งดังกันในเรื่องของการทำงานทางสังคม นะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนแล้วก็การใช้กฎหมาย นะครับ เมื่อ มีข่าวออกมาว่าคุณษิทธาเบี้ยบังเกิดติดคุกสามเดือนโดยไม่รอลงอาญานี่ท่านทนายเดชาก็ออกมา ไลฟ์สดแล้วก็ไปแชร์ จากเพจของคุณอัจฉริยะมานะครับ <coughs> แล้วก็มาไลฟ์สด นะครับแสดงความ เยาะเย้ยกันหรือเปล่านะครับเยาะเย้ยถากถางกันหรือเปล่าในขณะที่คน เก่งกฎหมายกันนั่นนะครับ สุดท้ายแล้วนี่ก็อีกมาสักหน่อยนะครับก็ มีการลบข้อความลบโพสต์ลบอะไรแต่ก็มีคนไปดูดเอาไว้เขาเรียกว่าไป capture เอาไว้แล้วก็ไป save เอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เป็นที่มาของการยื่นฟ้องกันทั้งสองฝ่ายวันนี้คุณอัจฉริยะก็ไปยื่นฟ้อง คุณอาคมนะครับว่านำเข้าซึ่งข้อมูลเป็นเท็จนะครับ ส่วนทนายษิทธาเบี้ยบังเกิดก็ไปยื่นฟ้อง เอ่อคุณอัจฉริยะว่าเอ่อเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ไปทั้งสองฝั่งได้คนละคดี แต่ว่าอีก คนหนึ่งก็คือคุณเดชานะครับก็โดนไปเหมือนกัน แต่ว่าคุณเดชาก็ออกมาขอโทษแล้วบอกว่าโอ้ไม่ได้ตรวจสอบข่าวไม่ได้อะไรนี่นะครับ <coughs> ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็คนสมัยโบราณโบราณเขาบอกว่าคนอีสานบ้านผมเขาก็พูดกันบอกว่าถ้าบอกว่าถ้าใครอยากยุ่งยากยุ่ง ก็ให้ไปเมียสองนะครับ ถ้าใครอยากจองหองให้ไปเรียนกฎหมายเขาก็ว่าอย่างนั้น แต่ถึงยังไงปุ๊บเราก็ต้อง ปฏิเสธไม่ได้นะครับคนทุกวันนี้เมื่อไร้ซึ่งศีลธรรมมันก็เอากฎหมายมาว่ากันเป็นบรรทัดฐานตกลงปรงใจกันไม่ได้ ก็ต้องใช้กฎหมายเราก็ต้องรู้หลายคนก็บอกว่านำเสนอข่าวพวกนี้หยุดเลิกนำเสนอได้ไหม ผมก็เรียนท่านผู้ฟังเอาไว้ว่าเรามาดูข่าวคดีน้องชมพู่แห่งบ้านกกอกเนี่ย ก็เสมือนว่าเราได้เข้าโรงเรียนนิติศาสตร์เข้าโรงเรียนกฎหมาย หลายอย่างนี้ผมแทบไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะครับผมก็มาดู ข่าวเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของ พระพุทธชินราชเดิมทีเราก็ไม่รู้ว่าใครอยากจะหล่อใครอยากจะปั้นก็ปั้นขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีระเบียบกระทรวงสาธารณสุขมีกฎกระทรวงมีประกาศตามมาหลายอย่างที่เกี่ยวข้องเห็นไหมครับ เราก็ได้ความรู้จากการเรียนรู้กฎหมายจากการฟังข่าวคดีนี้คดีนี้ผมก็ชอบชอบไปดูดูแล้วก็ไปดูแง่คิดดูข่าวดูลีลาอันแพรวพราวของแต่ละสองฝ่าย วันนี้สองฝ่ายนี้เขาก็มีหลักฐานนะครับต่างฝ่ายต่างก็แคปเก็บหลักฐานกันเอาไว้แล้วก็ไปร้องไปฟ้องกันไปแจ้งความดำเนินคดีกันนะครับ เนี่ยเราก็มาดูว่า ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะได้เรียนรู้กฎหมายข้อไหนกันบ้างนะครับเราก็พยายามเดินอย่าให้พลาดตกเป็นผู้ต้องหาเหมือนกันเพราะคนอย่างผมถ้าตกเป็นผู้ต้องหาก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้รบปรบมือเพราะว่าหนึ่งทนายก็ไม่ได้เป็นสองทนายก็ไม่รู้เรื่อง เพียงแต่อยากจะทำข่าวนำเสนอข้อมูลอันเป็นจริงมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ เราก็ไปฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายว่าเขาว่าอะไรกันบ้างครับเชิญฟังครับ
นี้ผมได้ทราบข่าวจาก นะ เอฟ ซี ทนายษิทธานะครับมี เอฟ ซี ทนายษิทธาบางคนก็โทรมาแจ้งว่า นะทนายษิทธาโดนศาลอุทธรณ์ นะภาคสองนะครับที่ปราจีนบุรีพิพากษาจำคุกสามเดือน นะครับโดยไม่รอลงอาญาในกรณีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นะครับที่ดูไปไปหมิ่นประมาทเพื่อนผมอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อ นะครับ เอฟ ซี ทนายษิทธาที่เขา มีความเคารพผมก็โทรมาแจ้ง นะครับ นะฮะนะผมก็บอกขอบคุณมากที่แจ้งข่าวทนายษิทธานะฮะ นะครับ ก็ทนายษิทธาโดนศาลจำคุกสามเดือนโดยไม่รอการลงโทษ นะและคนที่เป็นโจทก์ดำเนินคดีก็นายอัจฉริยะเพื่อนผม ที่ทนายษิทธามักใช้คำว่าทะแนะ นะชอบเรียกนายอัจฉริยะว่าทะแนะ เรียนหนังสือยังไม่จบ นะตีกฎหมายไม่แตก นะไม่มีหลักการและเหตุผลสู้ทนายไม่ได้นะ ทั้งนายษิทธาแล้วก็ทั้งนายอาคมคงสวัสดิ์ กุนซือหรือว่าหัวหน้าของนายษิทธาก็จะพูดจาเยาะเย้ยถากถางนายอัจฉริยะเป็นประจำนะโดยนายอาคมคงสวัสดิ์ ทนายอายุมากแล้วก็ทำหน้าตาทะเลนอะไรต่างๆนะก็พูดจาเหยียดหยามนายอัจฉริยะเพื่อนเพื่อนผมเป็นประจำนะถ้าใครอยากจะรู้ว่าเขาเหยียดหยามยังไงก็ลองเข้าไปในเพจของ นายอาคมคงสวัสดิ์ก็ทำตัวเหมือนตัวตลกเหยียดหยามนะ นะเหยียดหยามนายอัจฉริยะว่าเรียน เรียนเรียนกฎหมายไม่จบ นะครับนะทำนองนั้นนะว่าว่าเรียนเสียงเสียงไม่มีเลยครับนะครับนะชัดชัดไหมครับ ว่าทำนองเรียนเรียนกฎหมายไม่จบบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวสักสักครู่นะฮะเสียงเบาเลย นะใช้ได้ไหมครับนะครับเรียนกฎหมายไม่จบบ้างอะไรนะ ไม่มีความรู้ทางกฎหมายไปเถียงสู้เขาก็ไม่ได้ นะเก่งแต่ไลฟ์สดนะโหนกระแสด่าด่านายอัจฉริยะ ผมบอกเลยว่าอัจฉริยะเพื่อนผมเนี่ยนะ ไม่ธรรมดานะเป็นวิศวกรมีความคิดทางวิทยาศาสตร์ นะครับ นะ นะครับก็งานนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของนายอัจฉริยะที่สามารถ ดำเนินคดีจนนายษิทธา ซึ่งเป็นผู้รู้ทางกฎหมายนะครับจบเนติบัณฑิต นะครับเป็นเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อสังคมและเพื่อเยาวชน ส่วนจะเพื่อสังคมที่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะเสียงเบาเลยครับ เอ่อนะครับนะผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ นะครับเพราะว่ามันมันได้แค่นี้นะ นะครับ ก็ นายนายเอ่อนายษิทธาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนเก่ง นะเป็นทนายความปีสี่เจ็ดเก่งมากเมื่อคืนนี้ดูดูไลฟ์สดทาง YouTube นะโอ้โห กระแนะกระแหนทนายเดชานะ แล้วก็นะกระแนะกระแหนอัจฉริยะอัจฉริยะก็เป็นแค่ทนายไม่มีความรู้ละ แต่ไม่น่าน่าเชื่อว่าวันนี้ต้องติดคุกเพราะทนาย นะ ฝากไปถึงอัจฉริยะเพื่อนรักว่านายแน่มาก นะไม่ผิดหวังเลยที่ เราเป็นเพื่อนสนิทกัน นะครับเมื่อเช้านี้ก็ได้โทรไปแสดงความยินดีกับเพื่อนแล้วบอกยินดีด้วยเพื่อนครับ นะความจริงคือความจริงนะฮะเพื่อนทำสำเร็จแล้ว นะครับยินดีกับเพื่อนด้วย นะครับนะผมเมื่อเช้ายินดีนะครับก็ก็เล่าให้ฟัง นะครับคราวนี้ศาลจำคุกเนี่ยในศาลอุทธรณ์จำคุกนี่ลำบากนะอาการน่าเป็นห่วงนะสามเดือนไม่รอเนี่ยเหนื่อยครับผมบอกตรงเลยเหนื่อย อืมนะครับสุดยอดครับทนายเอาทนายเข้าคุก นะครับนะก็ส่วนทนายตั้มก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปนะ เห็นเมื่อคืนนี้คุณไลฟ์สดคุณบอกคุณเก่งนะโอ้โหจบเนก่อน นะเดชาทนายแก่ๆเรียนจบที่หลัง นะความรู้ทางกฎหมายประสบการณ์สู้ผมไม่ได้อืมผมมีประสบการณ์มีอะไรต่ออะไรต่างๆมากกว่าเดชาเยอะอืมนะครับเมื่อคืนไลฟ์สดอื เรียก เอฟ ซี ลุงพลเข้ามาดูกันโอ้โหเฮฮาพูดไปหัวเราะไป นะครับจุกรูนะครับนะเมื่อคืนนี้เรียนจบเนติบัณฑิตก่อนเดชาเดชาเพิ่งมาเรียนที่หลัง เดชาวันๆเอาแต่ไลฟ์สดด่าชาวบ้านอืมนะครับเนี่ยทุกวันเนี่ยด่าว่าผมเอาไม่เคยไปว่าความประสบการณ์ไม่มีโอ้โห แต่ นะครับเมื่อคืนนี้ผมฟังไลฟ์สด ผมก็นั่งกลับมาคิดเลยเฮ้ย ทนายษิทธาเนี่ยเขาว่าเราทนายแก่ๆเนี่ยไม่มีประสบการณ์เรียนหนังสือก็ไม่เก่งจบเนที่หลัง นะครับนะเออไปเมื่อวานนี้ไปว่าความถามก็ไม่เข้าเป้านะถามเอ่อความจำก็ไม่ดี นะครับเมื่อเมื่อเมื่อคืนเนี้ยผมก็เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะฮะคิดว่าอะไรโอ้โหสงสัยคงจะเป็นจริงอยู่ที่เขาว่า นะครับเราคงเป็นคนโง่ แก่แล้วเพิ่งเรียนจบเนนะเรียนมานานแล้วก็อะไรเป็นทนายมานานแต่ไม่มีประสบการณ์สู้ทนาย รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยอายุสี่สิบใบญาติปีสี่เจ็ดผมสองแปดสู้ไม่ได้เลย เออเออทนายษิทธาเป็นคนเก่งประสบการณ์เยอะ เดชาไม่ค่อยได้ว่าความแก่อย่างเดียวโอ้โหเมื่อคืนนี้ผมฟังนี่ผมอยากจะผูกคอตายนะ นะเออนะ นะครับอยากจะผูกคอตายหรือว่าฆ่าตัวตายอ่ะ นะหันไปนะจะไปหยิบปืนมานะนะมันฆ่าตัวตายดีกว่าฟังแล้วแบบ โอ้โหทนายษิทธาพูดถึงผมเมื่อคืนนี้ผมอยากจะผูกคอตายเลยเมื่อคืนนี้นั่งดื่มไวน์กันอยู่พอดื่มไวน์เสร็จก็มานั่ง ผู้สื่อข่าวพรรคพวกโทรมาบอกเฮ้ย ทนายษิทธาเนี่ยเขาเล่นงานอาจารย์หนักเลยอาจารย์ไลฟ์สดเลยโอ้โหผมก็เลยจัดไปหน่อยเมื่อคืนนี้ นะครับนะครับก็ให้โอ้โหเมื่อคืนนี้เราดูว่าทนายษิทธานี่เป็นทนายเทวดานะ นะครับวันนี้ไม่น่าเชื่อเลยเมื่อเช้าศาลจำคุกไปแล้ว <laughs> มัน มัน ชีวิตคนเราไม่แน่นอนเลยนะครับษิทธานะ ทำบุญครับนะก็มีนายตำรวจนายตำรวจก็เดินสายทำบุญไปหลายๆวัดเนี่ยนะ นะนะฮะเป็นห่วงนะ ตอนนี้ก็เข้าห้องขังของศาลจังหวัดปราจีนบุรีไปแล้วไม่รู้ศาลก็จะให้ประกันหรือเปล่านะ อืมก็แสดงความเสียใจด้วยนะเนี่ย นะก็ไม่อยากจะซ้ำเติมอ่ะ
ครับ ทนายตั้มษิทธาเบี้ยบังเกิดก็เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับอีกฝั่ง นะครับทั้งสองท่านทนายเดชากับคุณอัจฉริยะก็ได้ ข้อหาไปทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาดูว่าคุณ อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยเขาจะออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการโพสต์ข้อความแล้วก็ลบออกทนายเดชานี่ก็บอกว่าเออถ้าเราไปโพสต์แล้วลบออกเหมือนกับว่าจะไปเคลียร์อะไรกันเรียบร้อยนะครับแต่สุดท้ายวันนี้ท่านทนายเดชาก็ต้องทั้งลบทั้งออกมาขอโทษเกี่ยวกับข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้รับมาเป็นข้อมูลเป็นเท็จนะครับก็ต้องออกมาขอโทษกับสังคมกันเลยทีเดียวนะครับใจท่านฟังคลิปคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์แล้วก็ท่านทนายเดชานะครับเชิญฟังครับ
มันด่าไง ก็นี่ไงว่ามันด่าไงข้อความ
เปิดในใบข้างหน้า
อืม
ข้างในมันมีเนื้อ
ข้างในมีเนื้อหาอยู่
อันนั้นคือหน้าเพจ อีกอันนึงอันในนี้ในนี้พี่นั่นน่ะนั่นมันเป็นหน้าเพจเขา แต่ข้างในเนื้อหา
ก็สวัสดีพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ นี้ ขณะนี้กำลังมานะครับ ดำเนินคดีกับนายอาคมคงทอง นะครับ ซึ่ง เป็น เอฟ ซี ที่เป็นคนสนิทของนายษิทธาเบี้ยบังเกิด ในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง เมื่อเช้านี้เนี่ยได้มีการโพสต์ ข้อความอันเป็นเท็จนะครับเกี่ยวกับคดีที่ ศาลปราจีนบุรี นะครับต้องบอกกันว่าคดีนี้ ทางเราเป็นโจทก์ฟ้องนะครับนายษิทธาเบี้ยบังเกิดนะที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งขณะนี้เราได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับนายอาคมคงทองนะครับซึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่า ในขณะที่ทางผมเนี่ยอยู่ที่ปคบ นะครับ ทางผมเนี่ยอยู่ที่ปคบนะ ดังสอบปากคำอยู่กับพนักงานสอบสวน แล้วก็คุณบิ๋มซีโฟนะครับ ก็ไม่คิดว่า จะมีคนที่ คิดนะครับวางแผนล่วงหน้าในการให้ เอฟ ซี ของตัวเองซึ่งเป็นคนสนิทของตัวเองในการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีคำพิพากษาของศาลจังหวัดปราจีนบุรี นะแล้วก็มีการนัดนักข่าวไว้ล่วงหน้าตอนบ่ายโมงแล้วก็มีการนัดพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นคนสนิทของตัวเอง นะครับมารอรับแจ้งความ ดำเนินคดีนะเรื่องนี้ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศให้ทราบว่า เนื่องจากเราไม่ได้มีการเช็คนะครับ แล้วผมเองก็ยุ่งอยู่คดีของนายชัยพลวิภาที่ปคบ นะครับอยู่ระหว่างการสอบปากคำ ดังนั้นพอเอดมินเห็นเนี่ยข้อความดังกล่าวจึงหลงเชื่อนายอาคมคงทองจึงได้โพสต์นะครับข้อความดังนั้นเนี่ย นะครับจึงมาดำเนินคดีกับนายอาคมคงทอง ที่มีการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จนะครับก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศรู้ว่า พฤติกรรมของขบวนการเหล่านี้ กล้าทำแม้กระทั่งเอาคำพิพากษาศาลจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยมาโพสต์นะครับ ให้คนหลงเชื่อว่า นะครับตัวจำเลยถูกจำคุกสามเดือนโดยไม่รอลงอาญาแล้วก็เอาชื่อบอกกำลังทำเรื่องประกันตัว ทางแอดมินเพจเนี่ยก็ไม่ ได้ตรวจสอบเนื่องจากว่าไม่มีใครไปฟังคำพิพากษาของศาลแล้วก็ไม่คิดว่า จะมีคนชั่วๆบางคนเนี่ย นัดนักข่าวไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็นัดพนักงานสอบสวนไว้ล่วงหน้าที่ที่ต้องการให้ มีการหลงเชื่อในสิ่งที่คนของตัวเองโพสต์นะครับ วันนี้เราเลยมาดำเนินคดีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์กับนายอาคมคงทอง ซึ่งเราเคยให้อภัยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เรามีหลักฐานที่ capture ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดังนั้นจึงมาเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ นะครับ สิ่งที่ คนดีๆเขาไม่ทำกันแล้วครับว่าอย่างนี้นะครับ นะเขาไม่ทำกัน การที่มีการ ให้คนของตัวเองมาโพสต์ข้อความเป็นเท็จเนี่ย นะครับเพราะปกติเนี่ย เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเราเป็นโจทย์นะ ดีบังเอิญว่าเราเนี่ยติดคดีอยู่ที่นะครับปคบนะ ดังนั้นเนี่ย นะครับ จึงมาดำเนินคดีกับนายอาคมคงทอง แล้วก็จะประวัติของนายอาคมคงทอง ซึ่งเราเคยนะครับถอนคดีให้ที่สภที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการเอามาประกอบ นะกับเพจ Facebook นะครับและครั้งนี้เราบอกได้เลยว่า นะ เราไม่คิดว่าจะมีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับว่า มีการวางแผนล่วงหน้าในการที่จะ ใช้กลอุบายในการที่ ให้ เอฟ ซี ตัวเองมาโพสต์แล้วก็เป็นนักข่าวแถลงข่าว นะครับแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดี นะเอาคนที่เป็นตำรวจของตัวเองที่เป็นคนสนิท มารองรับซึ่งถูกเราดำเนินคดีอยู่ นะครับตำรวจนายที่เป็นพนักงานสอบสวนในคดีนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำเรื่องขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน ในคดีนี้เพราะว่า พนักงานสอบสวนเราดำเนินคดี ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ นะครับซึ่งคดีนี้ถ้าเกิดให้พนักงานสอบสวนคนนี้หยุดทำคดีเราจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทันที นะครับ ดังนั้นคือสิ่งที่อยากจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าว่า ในขณะนี้เนี่ย เราก็ได้มีการมาดำเนินคดีกับนายอาคมคงทอง ในความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกัน ส่วนของเราเนี่ย เราไม่ได้กังวลนะครับเรื่องคดีต่างๆแต่เราไม่เคยใช้กลอุบายในการ ทำชั่วๆแบบนี้นะครับที่จะมาใช้วิธีการสกปรกแบบนี้นะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับและเดี๋ยวคืนนี้ทุ่มครึ่งเรามาพบกัน นะครับเรื่องสำคัญสำคัญ นะครับก็ ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนนะครับที่ ได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วมันเกิดความผิดพลาดเพราะไม่คิดว่า จะมีการ ทำเอกสารอันเป็นเท็จในการใช้ วิธีการชั่วๆแบบนี้นะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบก่อนนะครับก็สวัสดีครับ
คืออย่างนี้มันก็มีคนเข้ามาร้องเรียนทนายเนี่ย ไปโพสต์ข้อความพอโพสต์เสร็จจะแฉตำรวจ แฉบริษัทอะไรต่อะไรต่างๆพอแฉสักพักก็ลบทิ้ง คือการลบโพสต์ทิ้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนสงสัย ว่าไอการที่ลบทิ้งเนี่ยมีการเรียกเงินเรียกทองหรือเปล่าเขาตั้งคำถามเขาสงสัยเพราะฉะนั้นก็ฝากทนาย ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนดี นะแฉต่างๆดีแต่อย่าลบพอแฉปุ๊บลบปุ๊บเขาก็มองว่าเราไปรับเงินรับทองหรือเปล่าไปตกลงไปตกลงกันหรือเปล่า นะเอามาแฉแฉแฉแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมีการได้เงินได้ทองกันหรือเปล่าเขาตั้งคำถามก็สงสัย ต่อไปก็ฝากทนายนะครับ นะผลงานก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยผมชื่นชมนะ ส่วนใครดำเนินคดีกับทนาย อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยวนะไม่ต้องเอาผมเข้าไปโยง เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับเวลาจะแฉใครเนี่ยแฉจริงๆแล้วจับจริงๆอย่าไปลบโพสต์ นะนะไม่ว่าจะการโพสต์หรือไลฟ์สดอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ อย่าไปลบคนก็มองว่าอะไรอ่ะมันดูแปลกๆไงก็เรามาแฉเสร็จแล้วเราจะไปลบทำไมล่ะแสดงว่าเราไปตกลงกับเขาได้หรือเปล่าเขาตั้งคำถามก็แค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้โกรธ คุณธนะนะ เพราะอะไรไหมเพราะธนะเนี่ยไม่ใช่ทนายคือไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมาย นะพอไม่มีความรู้ทางกฎหมายดันไปเป็นที่ปรึกษากฎหมาย นะบางคนทนะบางคนดันไปเป็นเจ้าของสำนักงานทนายแล้วจะไปเอาความรู้ที่ไหนไปให้กับลูกความอ่ะ บางครั้งก็ไปให้ความรู้ผิดผิดถูกถูกเพราะมันไม่ได้จบกฎหมายแต่ผมน่าเข้าใจนะว่าเขาเป็นคนมีเจตนาดี นะพาคนนั้นไปแจ้งความพาอะไรเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะให้ให้ทนะ สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะ ก็เท่าที่ทราบมาก็ <coughs> คดีความอะไรมันก็เยอะอยู่นะดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วง รักษาสุขภาพบ้าง